สวัสดีค่ะ วันนี้เจนมีทริคดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือวิธีการเก็บมะนาวค่ะ เลมอนนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าหนิงเหมิงนะคะมะนาวนะคะนี่ค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ วิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะ ดื่มกับน้ำอุ่นนะคะ หรือว่า น้ำอุ่นนะคะมะนาวใส่เกลือใส่น้ำผึ้งโอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ แก้ไอแก้เจ็บคอได้ด้วยนะคะ วิธีเก็บนะคะให้ยาวนานก็ไม่ยากเลยนะคะ พอดีวันนี้ โชคดีมากเลยค่ะ ได้มะนาวมาเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามีพี่ชายใจดีนะคะ ให้มานะคะ ก็เลยมาจะมาบอกทริคเก็บมะนาวนะคะ ยาวนานนะคะ2วิธีนะคะวิธีแรกนะคะ เพื่อนๆก็หากล่องพลาสติกมานะคะ ใส่มะนาวนะคะ หลังจากนั้นก็เอาฝาปิดนะคะ ให้แน่นสนิทเลยนะคะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นแค่นี้ค่ะ วิธีแรกนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เราเก็บเข้าตู้เย็นได้เลย เก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ วิธี2นะคะ ก็เอาขวดน้ำนะคะ นี่ 1,500 ซีซีนะคะ ตัดปลายขวดนะคะ ช่วงบนนะคะ 1,500 ซีซีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เอามะนาวใส่ลงไปนะคะปึ๊บแม่ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะโอ้ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย อ่ะเต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะคะ ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วก็เพื่อนๆก็เอาเนี่ยค่ะสกอตเทปนะคะ ปิดปากขวด ที่เราตัดออกมานะคะ ให้สนิทเลย ปึ๊บ เจนก็รัดขวดนะคะ ปิดให้สนิทนะคะ ไม่ให้อากาศออกนะคะแล้วก็นั่นจะสองนะคะ จบเลยค่ะ หั่นสัก2ทบ3ทบก็จบแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ นี่ เก็บรักษามะนาวได้ยาวนานเลยนะคะ2วิธีไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ที่เหลือเจนก็จะเอาไปทำอาหารนะคะ นี่อันนี้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ